นำท่านผู้ชมมาที่สนามมวยคมชัดลึกอตกสามนนทบุรีครับ มาดูปราบศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับพบกับบิณฑ์ พรัญชัยครับ
ทั้งคู่ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เท่ากันครับทางด้านปราบศึกครับ นักชกวัยสิบเก้าปีครับจากอำเภอเคียนซาสุราษฎร์ธานีครับ ก็ฟิตซ้อมที่ค่ายมวยมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับแล้วก็ศึกษาไปด้วยครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่ง มีสำราญเดชสอด่านชัยครับเป็นเทรนเนอร์ครับเจ็ดสิบครั้งครับชนะห้าสิบเสมอสองแพ้สิบแปด สามฟอร์มหลังก็ สองฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนแสนธนงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับล่าสุดชนะคะแนนชาติพิชิตสิทธิ์อุดมชัย
เดี๋ยวจะงงครับปราบศึกเป็นใครมาจากไหนยังไงทำไมเจอกับบิณฑ์ พรัญชัยในวันนี้ปราบศึกก็คือปราบปอเป็กโก้เดิมนั่นเองนะครับส่วนด้านของน้ำเงินนะครับบิณฑ์ พรัญชัยครับ นักชก วัยสิบแปดปีนะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับหัวหน้าคณะก็โกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ครับเทรนเนอร์ก็นูโวชูโชคชัยนะครับหรือว่านูโวพรัญชัยครับนักมวยในวงใจนี่ชอบเขี้ยวพรัญชัย สามฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวนะครับคู่ชกโดนไล่ก็คือเทพบัณฑิตเกียรติบัณฑิตยิมที่ช่อง วิกหมอชิดนะครับแล้วก็มาแพ้ก้องศักดิ์สสปกรมาครับที่วิกหมอชิด
สามคนอยู่บนเวทีนี่จาก ภาคใต้แดนสตอด้วยกันทั้งหมดครับ มุมแดงนี่สุราษฎร์ครับเคียนซา น้ำเงินนครศรีธรรมราชครับปราบศึกหรือเจ้าปราบปอเปโก้ส่วนน้ำเงินบิณฑ์ พรัญชัยหรือเจ้าเสือบินฮะชื่อเดิมเขาฮะ
ครับ
เปลี่ยนเป็นบินฮะบินบอใบไม้สะอินอเนนทอทอนางมนโทกรันฮะ เป็นชื่อที่เขาตั้งใหม่ครับเสือบินมาเป็นบินครับ
อืม ครับก็เปลี่ยนชื่อมาทั้งคู่แล้วครับ ปราบปอเปโก้มาเป็นปราบศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ เสือบินนายกเอท่าสารามาเป็นบิณฑ์ พรัญชัยครับ นะฮะ
รูปร่างสวยงามทั้งคู่ครับชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับปราบศึกนี่มาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลดไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง บินมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสาม ลดไปจุดสามครับเมื่อเช้า
แหละครับลูกศิษย์ของโกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์นะครับก็มีนาคมนะครับ ก็เป็นวันเกิดของโกเดะพรัญชัยปีนี้ ก็จะจัดคอนเสิร์ตคาราบาวครับเต็มวงนะครับให้แฟนมวยทางภาคใต้ได้ ชมกันนะครับแล้วก็มีการร่วมทำบุญ เรียกว่าจัดทุกครั้งใหญ่ทุกครั้งครับโกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ครับหัวหน้าค่ายมวยคุณธรรมจากทุ่งสงนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับคมชัดลึกนะครับขอบคุณทางด้านของสถานีโทรทัศน์ดิจิตอลนาวยี่สิบหกครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา โตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยา แอล พี ตราเสือดาวบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดยาแก้คูมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกกผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวและน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจ
ครับอยู่ในช่วงของดูใจวัระยะกันครับชื่อนี้ ถ้าพูดถึงชื่อแล้วก็เกงสีแดงแล้วครับปราบน่าจะชื่อได้เปรียบฮะ แต่ว่าเกมบนเวทีอยู่ที่สภาพร่างกายวันนี้การฟิตซ้อมแต่การันตีได้ครับเสือบินหรือเจ้าบินวันนี้พรัญชัยทีมงาน จ่าเบี้ยวนาบอนโกนะพี่ชายของโกเดะควบคุมมาวันใหม่พุ่มพันม่วงฮะเตรียมตีบูเข้มอยู่ขอบเวทีมุมน้ำเงิน ส่วนมุมแดงก็มีอาจารย์สำราญเดชสอนดานชัยนี่ปริญญาเอกแล้วนะครับเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงด้วยฮะวันนี้ถือว่าพาลูกศิษย์มาชกครับ
อ่า
ปราบนี่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สำราญเดชฮะต้องเรียกว่าอาจารย์แล้วครับระดับปริญญาเอกแล้วครับ
ครับ
เป็นนักมวยที่ประสบความสำเร็จอีกคนหนึ่งครับที่มาจากนักมวย กลิ่นสาบนวมโดยแท้เลยครับเด็กคนนี้ครับสำราญเดชเป็นอาจารย์นะระดับปริญญาเอกแล้วครับตอนนี้
ครับสมัยต่อยมวยนี่ก็ระดับแชมป์ราชดำเนินครับ พอมาเรียนก็แหมจะเป็นด็อกเตอร์แล้วครับเอาแล้วครับหมดยกแรกครับ
กลับมาติดตามกันต่อนะครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ครับแม่พอบอกว่าคาราบาวนี่ถามมาเลยครับว่าวันไหนครับยี่สิบสองมีนาคมนะครับรายได้ก็มอบให้โรงพยาบาลทุ่งสงครับสำหรับโกเดพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ขอบคุณเพิ่มเติมนะครับกับทางด้านของซาร่าครับปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวไดฟิลินใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อแอนตาซินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนเบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิเส้นด้ายตัวกลมเม็ดเดียวครั้งเดียวยาธาตุน้ำขาวไทยนครปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล
ยกที่สองครับ เป็นคู่ที่สามวันนี้ครับปราบศึกแดงน้ำเงินบินนะคำเดียวครับ
ครับ
ค่ายพรัญชัยส่วนมากจะพยางเดียว
อืม
ทุกคนเลยฮะในค่าย
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นแสนพรัญชัยสิงห์พรัญชัย และวันนี้ดาวพรัญชัยก็นำโชคนำชัยแล้วครับที่วิกหมอชิด ทีมงานมาเชียร์ต่อวันนี้บิณฑ์ พรัญชัย
น่าสนใจครับมวยคู่นี้รูปร่างนี่สูงสูงด้วยกันทั้งคู่แหละครับ อ่า บินนี่ประเภทมวยเข่าครับเข่าแหลมแทงเจ็บ ส่วนปราบศึกนี่ฝีมือครับ อาวุธเยอะหลากหลายครับ แข้งนี่เตะได้ทั้งซ้ายและขวาครับ อ่ามีหมัดครับบินต่อยครับแล้วก็พยายามจะต่อยครับ มา
เกี่ยวแล้วต่อยอย่างนี้ถือว่าไม่ทำได้ครับไม่ฟาวครับ
ครับ
ถ้าเข็นอย่างเดียวไม่ได้ครับ เกี่ยวได้แล้วต้องรีบออกอาวุธครับ
นี่ครับ
แหม่แข้งแข้งขวาครับพยายามจะบวกหมัดเหมือนกันนะครับ แข้งขวามาครับบิน
โอ้จังหวะทันกันครับคู่นี้คล้ายๆกันเลย จะเป็นปราบหรือเป็นบินฮะ ปราบศึกคือแดงเตะซ้ายหน้า บินมีขวาหลัง คือมวยขวาด้วยกันนะครับแต่ว่าปราบศึกนี่แกได้ทั้งซ้ายและขวา
ครับ อ่ะอาวุธหลากหลายครับ ปราบศึก วงในนี่ครับอ่าแต่ว่าก็ยังตีกันไม่ถนัดแล้วครับ อยู่ในช่วงของ ยกที่สองครับ
ก็เกมยังไม่เปิดนะครับตอนนี้ แต่ว่าเป็นช่วงที่ประมาทไม่ได้ครับ ยังหนักยังแรงอยู่ครับแหมหมัดขวามาครับบินเสียบขวาครับ ดูหน้าตาแกนี่เจ้าสำอางเล็กน้อยนะครับทางด้านของเจ้าบินครับ
เอาพยายามอยู่ครับ ยกต้นๆนี่เป็นระยะอันตรายครับน้ำหนักหมัดน้ำหนักแข้งนี่โอ้โหถ้าพลาดหลุดโดนขึ้นมานี่ยุ่งเลยครับ นี่ครับ ปราบนี่เตะได้ทั้งซ้ายและขวาเลยครับซ้ายหน้าก็เตะได้ดี บังครับ ติดบังบิน บินเบียดเข้ามา เป็นเกมคล้ายๆกันครับคู่นี้ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบอยู่
ครับ นี่ครับวงในนี่กดแขนเอาไว้เลยครับปราบศึกไม่ให้บินนี่จับได้ถนัดครับ อ่าก็รู้พิษสงของบินเป็นอย่างดีแล้วครับ เป็นมวยเข่าแหลมครับ
โยกเข้าไปครับเนี่ยเจอซ้ายครับจบด้วยซ้ายนะครับพักก่อนครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาติดตามกันต่อนะครับเนี่ยครับท่านนายกสมชาติเดชดอนครับนี่คนดีแหละครับคนดีจากนู่นแหละครับนครราชสีมาครับ จะจัดมวยรายการวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ครับศึกวันนายกสมชาติบวกสอยิ่งเจริญการช่างนะครับที่เวทีมวยชั่วคราววัดหนองว่าอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับสิงห์เหนือปะทะเสืออีสานครับเสืออีสานมีเท่าไหร่สิงห์เหนือมีเท่านั้นครับก็คือนักมวยจากอีสานเจอกับนักมวยจากทางภาคเหนือเข้มข้นแน่นอนนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเวทีมวยชั่วคราววัดหนองว่าครับยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ครับคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา
ครับพูดถึงนครราชสีมาก็ฝากอีกรายการหนึ่งของกำนันประเสริฐเชยพุทธาบอกราชสีเมืองโคราชครับสิบเอ็ดมีนาคมที่สนามมวยชั่วคราววัดกอกครับ วัดเปลาะปลอครับเมืองทีอำเภอโนนสูงนครราชสีมาครับ จัดดีจัดใหญ่นะครับจัดปีละครั้งเป็นงานประจำปีครับโดยเจ้าอาวาสครับพระมหาสุรพงศ์วราสโกครับ จัดงานประจำปีครับแต่ว่ากำนันประเสริฐเชยพุทธาที่ท่านจัดมวยครับ
เอาละครับบนเวทีครับเกมเปิดแล้วครับ ยกนี้นี่บินจับในเลยครับแล้วก็ขวางขวางแล้วเสียบครับ นี่คืออาวุธเด็ดของเขาเลยครับวงใน ปราบก็พยายามจะสู้ครับทางด้านปราบศึกนี่ครับมีหมัดมีศอกครับ ผลัดกันเสียบครับตอนนี้วงใน พยายามจะออกมาเล่นวงนอกครับปราบศึก
เนี่ยฟันเสียบเสียบซ้ายเสียบขวาครับ ตั้งแขนแทงเข่าขวาสู้ครับอาเสียบขวามา ผลักออกแข้งขวาครับบิน เจอขวาโต้ครับจากปราบศึกเกี่ยวแล้วคืนขวาครับเอาซ้ายมาครับอ่าเริ่มมันแล้ว
ดูเอาครับว่าใครเตะหนักกว่ากันครับ คนละตีนเลยครับภาษามวยฮะ คนละดอกคนละทีนี่วงในมาแลกเข่ากันต่อ หลังจากแลกเตะนะมาแลกเข่ากันคนละทีคนละดอก มาหน้าท้องของใครจะแกร่งกว่ากัน
โอ้โหแลกกันขนาดนี้นี่ใครฟิตมาไม่ถึงนี่ ลำบากครับเพราะว่าต้องวัดกันถึงยกสุดท้ายนู่นแหละครับ อ่าบินลูดออกมาลูดออกมาแล้วก็เสียบได้ไหมเสียบไม่ได้ครับ ปราบศึกมาก่อนครับ
เนี่ยครับเข่าแรกเข่าแล้วครับเอาแล้วครับใครดีใครอยู่ใครอ่อนเนื้ออ่อนนมเอาเสียบคืนครับบินปราบศึกก็ตีเข่าซ้าย บินคล้องคอตีเข่าขวาครับ กรรมการอวยพรครับแยกออกมาครับ
คู่นี้หนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์การยืนระยะของมวยคู่นี้นะฮะ ว่าใครจะจุกจะช็อตก่อนกันตอนนี้เข่าคนละจึกดูครับเป้าใหญ่หน้าท้องอย่างเดียวแทงและคาแทงและขวางไว้ครับบิน
จังหวะนี้ทำได้ดีครับบินป้องกันตัวเลยครับ ทำแล้วป้องกันตัว เดินต่อครับแล้วก็เสียบเข้าไปอ้าวจังหวะนี้พยายามจะเกี่ยวให้ล้มล้มไม่ล้มแล้วเอาลงจนได้ครับ อ่า
ก็กรรมการเตือนแล้วครับลูกนี้ไปขัดขาหน่อยอ้าวแข้งขวาครับปราบศึก แข้งขวาครับบิน บินเสียบซ้ายสวยครับเสียบขวามาโอ้สองดอกสามดอกไปแล้วปราบศึกต้องมาหนึ่งเจอขวาของบินอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตีซ้ายเจอสายโต้ โอ้โห มันแล้วครับตอนนี้
เวลาฉายนี่แกฉายเป็นชุดๆครับเพลงเข่ายัดไส้ของบินปึ๊กเข้ามาเนี่ยจึกนะฮะเป็นสเต็ปเลยฮะจึกเข้าไปซ้ายและขวาเป็นชุดเลยฮะ ถ้าหากว่าวางระบบหายใจไม่ทันในช่วงช่วง ช่วง กล้ามเนื้อท้องฮะต้องผ่อนระยะหายใจให้ถูกจังหวะด้วยไม่งั้นจุกไม่งั้นเสียดแน่ฮะ
อย่ายุบให้เห็นครับปราบศึกเพราะว่าบินนี่ประเภทห้ายกอยู่แล้วครับเอาละครับหมดยกที่สามครับพักกันสักครู่เดียว
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาดูครับจังหวะเข่าแรกเข่าครับนี่ครับยกขึ้นมาพร้อมกันเลยแต่ว่ามีแถมครับบินเติมด้วยซ้ายครับ ปราบศึกก็แทงขวามาครับ แม่มันหยดติ่งแล้วครับแล้วก็ยืนยันณตรงนี้นะครับยืนยันนั่งยันนอนยันเลยนะครับว่าสถานีโทรทัศน์ดิจิตอลนาวยี่สิบหกของเรานะครับถ่ายทอดสดมวยมันๆสามวันสามสนามสามความมันนะครับ และก็ไม่มี ไม่มีความคิดว่าจะเลิกงดถ่ายไว้อย่างนั้นเถอะเพราะว่ายิ่งจัดยิ่งแรงจะงดทำไมจะเลิกทำไมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งวันพุธนะครับนาวยี่สิบหกก็มวยไทยไฟเตอร์นะครับจากสนามมวยแม็กพัทยาครับ วันเสาร์ครับศึกมวยไทยเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับโดยโปรโมเตอร์ฉุนเกียรติเพชรจัด วันอาทิตย์ก็คือคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ณเวลานี้ทั้งหมดสามวันนี้ก็เริ่ม สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีติดตามกันได้ทั้งประเทศ
เรียกว่าแรงทั้งสามวันแล้วครับสำหรับช่องนาวยี่สิบหกณเวลานี้แล้วก็ยุคนี้ครับ ยกที่สี่ มุมแดงนั้นปราบศึกน้ำเงินนั้นบินนะ บิณฑ์ พรัญชัย โอ้โหดูครับ ขวางค้ำ แต่ว่ายกนี้ปราบพยายามที่จะเร่งเกมขึ้นมา
อ่ะยิ่งชกยิ่งแรงครับ เจ้าบิณฑ์ พรัญชัยครับแม่ยังเดินไม่หยุดครับถึงตอนนี้ วงในนี่ครับฟัดไปเรื่อยเลยครับขวางครับขวางแล้วก็เสียบครับ อ่าปราบศึก อย่ายุบให้เห็นครับถึงตอนนี้
แม่ก็ดูอย่างที่เรียนตั้งแต่ตอนต้นแล้วครับว่าแม่แกหน้าตานี่หล่อเหลาครับดูเจ้าสำอางครับบิณฑ์ พรัญชัยครับแม่แต่พอเวลาอยู่บนเวทีนี่ กระซวกไม่ยั้งนะครับข่าวครับแรงข่าวร้อนแรงมากแล้วก็นี่ครับไม่ได้ ไม่ใช่ว่าตีแบบตีทื่อๆด้วยนะครับพลิกออกขวาทีซ้ายทีนะครับมุดไปเรื่อยครับหาช่องเจาะหาช่องตีครับ
อาศัยว่าร่างกายสดแล้วก็การฟิตซ้อมที่มีความเป็นมาตรฐานนะ วงในนี่บินแกพยายามขึ้นบนนะจับให้ได้เปรียบไว้ก่อนพอได้จังหวะแล้วก็เสียบคาเสียบขวางแล้วมีไปเป็นชุดครับสลับซ้ายขวาอยู่อย่างนี้ฮะ อึดอัดแล้วครับตอนนี้ปราบศึกน้ำมุมแดงฮะ
อ่ะนี่ครับพอแป๊บเดียวถึงตัวอีกแล้วครับ ก็ขวางแบบนี้แหละครับ พอขวางแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ทางด้านปราบศึก
จะบอกว่าอ่อนนอกแข็งในก็ย่อมได้นะครับบิณฑ์ พรัญชัยครับดูครับ อืมดูฮะ ดูข้างนอกนี่ดูเหมือนจะไม่แข็งแรงนะครับแม่ตีไปตีมานี่แข็งแรงเหลือเกินฮะ
เห็นเลยครับ เบียดเสียดสีในภาษามวยเสียดสีหมายถึงเบียดกันมากๆยกมาแล้วนี่ทางด้านบินนี่ยิ่งชกยิ่งแกร่งฮะ ในขณะที่ปราบดูครับ ต่อยหมัดก็โดนเข้าประชิดติดวงในอีกครับวงในนี่เริ่มนิ่งแล้วฮะ ไม่ดิ้นสู้แล้ว ทำให้เกมของบินนี่ได้ใจครับอย่างนี้
ครับอ่าทำท่าจะต้านไม่อยู่ซะแล้วครับ ปราบศึกนี่ครับวงในนี่ไปไหนไปด้วยครับตอนนี้พาทัวร์ครับบินดูครับสุดท้ายก็หักล้มลงไป
จะจะขี้เกียจลุกเหมือนกันครับปราบศึก บินชนต่อครับนี่ครับวินาทีทองดีครับทำได้ทำครับ
ก็รู้ว่าคู่ต่อสู้หมดแผ่วก็ต้องประชิดติดวงในครับอาศัยว่าร่างกายนี่ดีกว่าทางด้านบินน้ำเงินครับเสียงกองเชียร์มุมแดงลังเงียบไปแล้วครับ ดูนักนักมวยนี่ เหลือแต่หัวใจฮะ หาช่องที่จะ บวกลูกหนักๆแรงๆแต่ว่าจังหวะบินก็รู้ทันครับคอยถีบสกัดเอาไว้แล้วก็ติดเข้ามาช้าๆนี่ถีบอย่างเดียว
อ่านี่ครับ ออกมาคุมแล้วครับตอนนี้ปรับทางด้านบินครับ เอาละครับหมดยกที่สี่ครับ
ชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาตามต่อครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่นะครับมีนัดกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปวันนี้สุดพิเศษหน่อยแล้วกันนะครับ มาช้ากันนิดนึงแต่ว่าความมันความเข้มข้นความเร้าใจนี่เต็มเปี่ยมเหมือนเดิมครับขอบคุณทางด้านของผู้สนับสนุนนะครับคิดถึงโตโยต้าคิดถึงโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ ยากระใสเส้นตราโคทีมเฟียนโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นชุดกีฬากีฬาผู้นำระบบ digital printing ตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัดโดยพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตสจสมคิดมากวงและกาแฟโฟกัสสจตีไพฑูรย์จันแจ่มยาหมองเขียวสมุนไพรตราโพดาวของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญขามบุตรติดอยู่ข้างขวดอุปกรณ์มวยท็อปคิงหลังคาเมทัลซีตราสิงโตงานดีมีคุณภาพของบริษัทแม่ทองบายสตีศูนย์ สอง แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง หก หนึ่ง บริษัทฮาริลักดีเกิลแอดไวเซอร์จำกัดโดยทนายมิเชลและหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่กาแฟโฟกัสกาแฟสำหรับท่านชายยาบรรเทาฤทธิ์สีดวงทวารหนักตราใบห่อมีทั้งชนิดเม็ดและแคปซูล
ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ เกมนั้นบีบบังคับให้ปราบศึกต้องใช้หมัดใช้ศอกอย่างเดียวแล้วครับ อย่างอื่นโดนปิดประตูไว้หมดแล้วครับช่วงต้นน้ำก็ต้องลองเสี่ยงดูครับ น้ำหนักหมัดยังได้อยู่หลังจากให้น้ำให้ท่ามา ทางด้านบินไม่ให้โอกาสเลยครับ
ครับ
ต่อยหมัดเดียวถึงตัวรวบไว้ก่อน
ก็รู้ทันแล้วครับบิณฑ์ พรัญชัย ตอนนี้นี่คุมเกมครับ พยายามจะ ต่อยครับแต่ว่าต่อยไม่โดนครับ ปราบศึก
ฝากศึกเกียรติเพชรบวกศิษย์หนุ่มน้อยนะครับอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์ดีเด่นสี่ปีซ้อนของการกีฬาแห่งประเทศไทยจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับ เอาชุด อ้อๆเลยครับชุดหนุ่มๆชุดเรียกว่าแห่งอนาคตในเวทนี้เลยครับมาให้พี่น้องได้ชมกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ดูคู่เอกครับป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวทประเทศไทยเขี้ยวพรัญชัยป้องกันกับพลังเงินปอพีนภัทรครับ ผู้รองป้องกันแชมป์รุ่นไลท์ฟลายเวทประเทศไทยโกโก้แปะมีนบุรีกับเนเงินพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกาก้าแปะมีนบุรีเจอกับเพชรศิมิลาเกียรติเจริญชัยเพชรเอกโรงเรียนกีฬาโคราชฟาดกับชาละวันสธนาเพชรสิงห์ประภาสจเปียกอุทัยใส่กับเด่นสุรินทร์ปอเชิดชัยดูตะเภาแก้วสิงห์มาวินเจอกับวันชัยน้อยสิงห์ปลาปากน้อยและเปิดหัวคู่แรกด้วยยอดพานุสิทธิ์ดาบไหมจะใส่กับพญาไก่ เอฟ เอ กรุ๊ปสุดยอดครับผลงานคุณภาพมาอีกแล้วครับ เกียรติเพชรบวกสิทธิ์หนุ่มน้อยอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่สนามมวยลุมพินีรามอินทรา
ก็ไปติดตามกันครับอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับ แต่ว่าตอนนี้บนเวทีนี่สงบศึกแล้วครับ เจ้าปราบศึกนี่ก็ สารภาพไปแล้วครับ แข็งแรงจริงๆครับวันนี้บิณฑ์ พรัญชัย เดินบทตั้งแต่ยกต้นๆครับ
มวยคนบ้านเดียวกันครับ เรื่องของเกมบนเวทีก็ต้องมีแพ้มีชนะครับแต่ข้างล่างก็ เป็นเพื่อนกันครับร่วมอาชีพ มาจากสุราษฎร์ธานีกับนครศรีธรรมราชครับ กรรมการชี้ขาดก็จากปักใต้แดนสตอเหมือนกันครับอวยพรเขียวกุ้ง คู่นี้เป็นคู่ ที่ห้าแล้วครับ ยังมีคู่รองคู่หน้าครับ เหนือเพชรศิลมหนาวกับมหามงคลสอยิ่งเจริญการช่างและคู่เอกศิวกรเกียรติเจริญชัยกับดาวเด่นศิษย์หนุ่มน้อย
ครับ
รออยู่สองคู่ฮะ
เอาละครับหมดยกสุดท้ายครับ รุ่นน้องครับบิณฑ์ พรัญชัยอายุน้อยกว่าสองปีครับ ก็เข้าไปขอโทษรุ่นพี่ครับ
กรรมการชี้ขาดบนเวทีตรวจใบให้คะแนนเพื่อความถูกต้องครับ ก็ไม่มีปัญหาครับตามภาพตามสายตาเลยมุมน้ำเงินครับบิณฑ์ พรัญชัยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ และคู่หน้าพลาดไม่ได้ครับเหนือเพชรศิษย์ลมหนาวกับมหามงคลสอยิ่งเจริญการช่างรออยู่แต่ว่าเราพักก่อนสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมา